น้องพีน้องธีโชว์ความน่ารักช่วยแม่เก็บผัก อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของนักร้องนักแสดงหนุ่ม บีม-กวี ตันจรารักษ์ และภรรยาสาวนอกวงการ ออย-อฏิพรณ์ จิตต์ธรรมวงศ์ ทั้งคู่แต่งงานและมีทายาทที่น่ารักด้วยกัน 4 คน เป็นฝาแฝด2คู่เลย อย่างแฝดชาย พี่ธี พี่พี และฝาแฝดลูกสาว น้องไอวา น้องอัญญา ถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักสุดๆ ที่ตอนนี้ลูกชายฝาแฝดทั้งสองคน อย่างพี่ธีน้องพี กำลังเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วบ้านทั่วเมือง มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มบีมแบบจัดหนักจัดเต็มฉบับคุณพ่อบีม ขึ้นแท่น คุณพ่อคุณแม่ลูกแฝดสี่ ขยายเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ล่าสุดคุณแม่ออยเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ผ่านอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นระบุว่า สวัสดีวันเด็ก ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างกดไลค์และชื่นชมความน่ารักของครอบครัวนี้ ด้านบีม-กวีก็ได้เผยคลิปผ่านทางเพจ ขณะที่พี่พีกำลังช่วยแม่ออยเลี้ยงน้องสาวฝาแฝด น้องไอวา น้องอัญญา และได้ลองอุ้มเบบีเป็นครั้งแรกด้วยท่าทีตื่นเต้นแบบสุดๆ แต่เมื่อพี่พีอุ้มน้องสาวได้ไม่ทันไร เจ้าตัวก็ถึงกับรีบเอ่ยปากบอกแม่ออย ด้วยน้ำเสียงจริงจังแบบเด็กๆทันทีว่า มามีอุ้มเองได้ไหม มันหนักมากๆเลย งานนี้เรียกเสียงหัวเราะจากพ่อและแม่ออกมาแบบกลั้นไม่อยู่เลยทีเดียว เพราะนอกจากความน่ารักของทั้งคู่ที่มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ เรื่องความช่างพูดช่างจาก็กลายเป็นอีกเสน่ห์ให้หลงไม่ไหวจริงๆ ส่วนน้องไอวา น้องอัญญา ลูกสาวฝาแฝดของคู่บีม-กวีกับภรรยาสุดสวย ออย-อฏิพรณ์ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่เดือนนั้น แต่ว่าน้องก็กลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลได้ทันที หลังจากที่ความน่ารักของพี่ธีกับพี่พี พี่ชายฝาแฝดนั้นตกพี่ๆได้มาเยอะแล้ว งานนี้น้องสาวฝาแฝดก็มาขโมยหัวใจพี่ๆได้ทันทีเหมือนกัน และโมเมนต์ภาพครอบครัวล่าสุดกับภาพสุดอบอุ่นที่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ใดๆคือคุณแม่ออยสวยมาก เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆเลยทีเดียวค่ะ